สวัสดีครับ สำหรับวันนี้วันที่เท่าไหร่ นี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับ อยู่ที่สำนักงานเสียงวิหค สวัสดี FC เสียงวิหคทุกทุกท่าน อันนี้ช่างไฟครับ ช่างไฟ เฮ็ดหยังอ้ายนี่ สิเฮ็ดหยังนี่
อันรื้อไฟครับผม ไล่เมื่อกี้หัวหน้าให้ติดไฟครบหมดซุหลอด บัดนี้พอติดครบแล้ว ได้รื้อครับผม
ได้รื้อ
รื้อย้าย
เพิ่นบ่พอใจบ่หรือจั่งใด
จักครับ
สิเฮ็ดหยัง คือเอาออกเบิดซุหลอดหรือจั่งใดนี่
คือสิได้เอาออกเบิดซุหลอดแล้วครับ
เออ เอาออกเบิดซุหลอด เพิ่นบ่พอใจบ่ หรือสิซื้อไฟใหม่ให้บ่ หรือจั่งใด
สงสัยเพิ่นสิซื้อไฟใหม่ให้
เครื่องเสียงเพิ่นก็บ่พอใจว่าจัก เพิ่นสั่งรื้อเลยพุ้นน่ะ ทีมงานกำลัง
โป๊กก็มาโป๊ก
ทีมงานกำลังรื้อ เพิ่นสิรื้อของเข้าไปทางในครับ อยู่ทางนอกมันตากแดด ตากฝน ตากลม เครื่องมือมันสิเสีย
ก็เลยรื้อ
มันจะเสื่อมสภาพนะครับ บ่ อันนี้ก็ว่าสิยกไปไว้ในฮ่มอยู่หั่น บ่มีฮ่มครับนี่ เครื่องปั่น
บ่มีฮ่ม บ่มีคนยกซอยนำล่ะ
ย้านเขามายกเล่นครับนี่ เครื่องปั่น กำลังสิรื้อเครื่องเสียงเข้าไปไว้ทางในครับ รื้อเวทีนำครับ ฉากเอาเข้าไปเบิดครับบัด เพราะว่าสถานการณ์ออกทางนอกบ่ได้ ก็เลยเอากลับเข้าไปคือเก่าครับ ทีมงานกำลังเก็บของเก็บสายครับ ช่วงแลงๆ มื้อนี้ บ่ได้อัดคลิปมื้อหนึ่งสองมื้อแล้ว ก็เลยมาอัดสู่เบิ่งการทำงานของแผนกไฟ แผนกจอ แผนกเครื่องเสียงของเฮา ในช่องจารจ่อย แชแนลนะครับเด้อ ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดข่า กดขิงใบมะกรูดนำ นี่ครับ ทำงาน ทำงาน ถ่ายคลิปไปแล้วนี่ โอ้ย อยากเป็นคนดังอยู่บ่เจ้า
บ่ครับ ห่วย
เป็นคนดังเฮ็ดให้ดัง ดังไฟ นี่ครับ เพิ่นกำลัง ใส่ละเน็ตไอดอลเข้าไปทางใดล่ะ
จักครับ
ช่างจอ มาเก็บจอเลย โอ้ เก็บจอแล้วสิรื้อเวทีได้นี่ บอกว่าเก็บเด้ออ้ายเด้อ คานถ้าบ่ทันเอาลงนี่ โอ้ ยามใดเพิ่นสิห้าวยามมื้อแลงค่ำพุ้นบ่ ก็ ยกดีๆเด้ออย่าให้มัน กอดีบ่ล่ะ
บ่ดีอยู่
กอบ่ดีก็อุ้มข้างล่างมันสิหลุดใส่ตีน อู้โอ้สวัสดีอ้ายเอ้ย ว่าสิแพงไฟ ไฟละเมิดกระดอกพุ่นน่ะ
สว่าง
ผ่าน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สร้างเกมเพิ่น นี่แหละสร้างเกมเพิ่นอยู่ข้างล่างครับเก็บ สายอยู่ครับ โอ้ลงบ่ได้ ไป เกมบ่ เก็บสายอยู่ สร้างเกมเพิ่นเก็บสายอยู่ครับ ตากแดดหลาย มื้อหลายเว้นแล้วครับ เก็บข้าวย้าย งานแต่บ่ได้ออกครับข้างนอกออกสองงาน ออกสองงานนี่ เก็บคิงไปหลายเติบ ก็เลยเอา ไม่เป็นหมอลำออนไลน์คือเก่าครับกลุ่มปิด อยู่ข้างในคือเก่าหมดละครับ ข้างในก็บ่ทันเก็บครับ กำลังสิเก็บ สร้างเกมเพิ่นกำลัง เก็บสาย ใช่ล่ะ โอ้บ่เห็นเพิ่นหรอกครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ สิรกแน่ครับผม รกแน่เพราะว่าบ่ทันได้เก็บ ต้องรื้อเก็บมันจั่งสิ เปลี่ยนแหน่จักหน่อย รอบๆบรรยากาศรอบๆครับ บ้านพักเสียงวิหค กลางเว็นทำงานบ่ได้ครับกลางเว็นแดดคัก เฮ็ดได้ <coughs> โอ้แข็งแรงครับว่ะ เฮ็ดเดี๋ยว ขยันเดี๋ยวสิซื้อเอ็มร้อยสู่กิน
เดี๋ยว
เอ็มร้อยสู่กินผู้ละฝา
พูดฟ้า
กินหลายบ่ได้ดอกผู้เจ้ามันบ่อยู่บ่นอน อ้ายเจ้าเฮ็ดผู้เดียวเจ้าคือขยันแท้ อีกผู้หนึ่งสองคนไปทางไหน
จ้าครับจะไปใช้พวกครับ
ว้าย ผู้เดียวบ่ได้เด้ต้องเอาเงินผู้เดียวเด้นี่
เนี่ยครับต้องเอาผู้เดียวเลยผู้เดียวครับ
โอ้ หาเขาเฮ็ดแนวอื่นเพิ่นไปซอยเขาอยู่บัดหา อันนี้เขาเพิ่นบ่มาซอย
เนี่ยครับ
โอ้ ไฟติดแบบอย่างงามแล้วก็ม้างคือเก่าเนาะอ้ายเนาะ
เนี่ยครับติดแบบหลายติดแบบบักงามเลย
โอ้ ข้อยก็ ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆนี่ แน่นอนหลาย
วันนี้ไปดีไซน์ไหมได้บัดนี้เขาด้านไหมครับบัดนี้เขาด้านใน
โอ้พรีเซนต์ใหม่อีก
เขาด้านในคือใส่ไฟเบิดน้อยๆแต่ว่าโยกเอาด้านใน
ปาด เจ้าคือเก่งแท้พรีเซนต์ใหม่อีก ไฟนี่ติดเบิดเก่าอยู่บ่อ้าย
เบิดครับ
ปาดคานก็เอาใส่เก่า
เนี่ยครับ
ปาดพุ่นน่ะป้ายก็เอาใส่
เนี่ยครับ
โอ้ไฟใส่ ซื้อไฟมา2 ล้านนี่ได้ทุนคืนแล้วบ่ไปออกงาน สองงานนี่ มันได้อยู่ดอก เออโอ้แกะสากแกะสากเพิ่นทำอ้ายลื้อเบิดโลด ตัวใดแม่นของเฮาลื้อเลย สากก็ลื้อโลดเฮาสิได้ซื้อคือเก่าหั่นล่ะ สิได้เก็บของให้อาจารย์นักดนตรีพร้อมบ่จัก อาจารย์ดนตรีเพิ่นบ่มาเก็บดอกคือ สายมอนิเตอร์หมู่เจ้าเก็บแล้วเบิดแล้วบ่
แล้วไปแล้ว
อักนี่ก็เก็บแล้ว
เก็บแบบร้อยแล้วเก็บ ตู้ลง
เอาไปไว้แจเดียวไปไว้พู้นซะ จั่งบ่กีด ถ่ายรูปให้ถ่ายวิดีโอให้ ถ้าบ่ถ่ายบ่เฮ็ดเวียกเด้อครับนี่ เพิ่น เอาวางงุ้มลงทีละตัวนั้นก็แกะออกโลด เอาเลย เอาลง การทำงานครับผม อันนี้เน็ตไอดอลนะครับนี่ เน็ตไอดอลบ้านหนองมะฮี <laughs> หนองมะฮีบ่มีไผบ่จักเพิ่นครับนี่ อ้ายๆจะมาแต่อุบลบ่อ้าย คือจะใส่เสื้อ
ไม่ครับไม่ครับ
อุบลสายัณห์สาว 1997โอ้คือมาตรฐาน เสื้อเจ้าเอามาใส่นี่ซื้อบ่หรือไปลักของเพิ่นมามันตากไว้
บอครับเฮ็ดงานซอยพี่ครับพี่แต่
โอ้มาตรฐานแท้วะ แน่นอนแท้ ยังล่ะ เออ น่ะเอาไปเก็บไว้พู้นเดี๋ยวกำนันเพิ่นสิเอา เองเพิ่นดอก ฮะ เอา
ไอโยนอะไรลงมา
โอ้อันนี้บ่โอ้นี่ช่างเกมครับเพิ่น
ครับผม
เก็บสายอยู่ข้างล่างครับบ่เห็น
เก็บสายครับผม
ผมว่าสิย่างไปมันมืดเลยบ่ได้ ย่างไปถ่ายเพิ่นเพิ่นขึ้นมา โอ้ไฟหลาย ไฟหลายอีหลี แต่ว่า ไฟหลายก็ ดี ไฮดรอลิกครับไฮดรอลิกจะใช้อยู่ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งได้กดอยู่ดอกสองเที่ย นี่ครับ กล้อง บ่ทันเก็บครับอาจารย์นักดนตรีบ่ทันเก็บ โอ้ขยันขันแข็งเว้ยคันว่าซื้อเอ็มร้อยสู่กินเบ้อแน่นอนแน่นอน เก็บลงมารวมไว้เลยของเรา
มึงส่งอีกดูกองไว้ เออ ยกเออยก
ก็สิได้ออกงานครับบ่ได้ออกงานง่ายก็เลย
โอ้กระทางเลยดิ
ย้ายเข้าไปทางในครับ
เอาไปผีเอาไปผี
สิลำบากแหน่
นี่เมื่อก่อนมันก็มูนี่
สร้างไฟสร้างจอแล้ว ผมก็ลำบากอยู่ อู้ มีฮอด อิหยังนี่เครื่องดื่มบ่ จะว่างกองเป็นบ่ละอ้าย ค่ายนี้เด้อ ค่ายนี้ก็กองซ่อม ค่ายนี้ ค่ายนี้ถอดออก โอ้ย จารย์เกมเราก็ตีกลองก็เป็น เอาสแนร์ออกก็ได้พุ่น สแนร์เอาออกมาปวงก่อน ว่า เออ เอาออกไปวัดขานั่นล่ะ เดี๋ยวเอาตู้ไม่เจอเฮาออก ค่าย
ผ่านปะ
เพราะว่าสิย้ายเข้าไปทางในครับ ทางในก็บ่ทันได้เคลียร์ อันนี้เคลียร์นี่ซะก่อน <coughs> ตู้มอนิเตอร์ ย้ายไปย้ายมาหน่อยก็ตีกลองเป็นแต่แน่น สแนร์บ่ โซโซ แต่แรกแตกตึงแตกตึงบ่ โอ้ ดังดีเด้สแนร์ตัวนี้ ขนาดว่าเสียขาดเด้นี่ เปลี่ยนเสียแล้วบ่ โอ้ เปลี่ยนแล้วเว้ย สแนร์ ชุดกลองของวงครับผม
ถอดแยกเลย
ถอดอันขาเหยียบออกนำ ย้ายออกจากคานเพิ่น คาน
หนูเจ้าเนี่ย
เพิ่นสิเอาคานลง ฮะ
หาผมเจ้าบ่เนี่ย
แม่น อุทิศฮอดผ้าห่มมาเด้ครับนี่ อยู่ทางใน เพื่อซับเสียงครับ ทางในบ่มีหยัง มันดังดีย้อนผ้าห่มผมเด้ ว่ะ <laughs> นี่ในกล่องครับผม ทางในกล่อง โอ้ย ผ้าห่มบ่ได้ มันดังบ่ดีครับ โอ้ย อ้าย เจ้าเฮ็ดผู้เดียวดีบ่เฮ็ด โอ้ย เจ้าคือเก่งแท้วะ โอ้ย โพดดอกเจ้านี่
เฮ็ดผู้เดียวเฉพาะด้านหน้าเลยครับ
โคตรคนจริงๆ
มีแต่คุณ
ทางหลัง ทางหลังก็เอิ้นใส่หมู่ข้อยก็ได้ ข้อยเฮ็ดซอยอยู่ ข้อยบ่แรงน้ำใจดอก
ครับ
ค่าแรงก็ปันคนละครึ่งเท่านั้นล่ะ
แม่นครับ
<laughs> เออ ช่วยกันทีมงานเสียงวิหคเฮา ทีมงานเสียงวิหค
ที่บ่ทันเก็บเลยครับมาสายไฟ
ทุก
สายนิดหน่อยก็มาสายไฟ
เพิ่น ไปไสบุอีกสองคนบ่มาเก็บสายไฟเพิ่นงอแงบ่
เนี่ย
ต้องเอาเนี่ยไปออยเพิ่นเด้ เฮาเอาห้ำแก่ห้ำออยอ้ายไปออย <laughs> จั่งสิมา
เนี่ยต้องเอาฮับออนไปออยครับจังสิได้
ห้ำแก่บ่หรือห้ำอ่อน
ฮับแกดีกว่าครับฮับออนมาไว้หรอก แพงครับออนมันแพงครับ
โอ้
ต้องใส่ฮับแกครับ
ห้ำแก่เนาะ40เนาะ
ฮะ เอาลงเลยก็ได้
เอาลงโลดตัวใดกรีดเอาลงเลย ถอดโลดเพิ่นสิไปเสียเอาเองเพิ่นดอก เออ ก็เจ้าอยากได้ไฟใหม่เจ้าก็เฮ็ดห้างดู๋ๆติเพิ่นจั่งซื้อใหม่ให้ ว่าไปอีกแล้วติ ว่าจั่งซี้แหล้วครับผมบ่มีแนวเว้าผมก็เลยเว้าไปซั้นล่ะ โอ้ทีมงานเราโอ้จวด ขนาดว่าสิซื้อซื่อๆเดะนี่บ่ทันได้กินซ้ำเรียบร้อยก็ได้ ก็ยังจวดแล้ว <laughs> พู้นครับอู้เอาออกเทื่อละสองใบได้อยู่บ่อ้ายหรือใบเดียว
บ่ได้ครับบ่ได้ครับก็
เอาออกเทื่อละใบเด้ออย่าไปเอาออกเทื่อละสองเด้มันสิ อั่นคันคนเบิ่งเขาเจ้าสิเงิดนะ อันส่ำนี้ล่ะเอาเทื่อละใบนี่ล่ะ เจอกันนะครับเด้อ ผมเป็นผู้ถ่ายเด้ ถ่ายทอดสดโอ้บ่แม่น ลง YouTube อยู่ ถ่ายพอสิ20นาทีย่างอ้อมไปอ้อมมานี่ล่ะมีแนวเว้า ถ่ายไป โอ้ปวดครับ
โอ้ย
ระวังโดนตีน อย่าเฮ็ดแรงเด้อเพิ่นสิ อยากได้ เออ โอ้โอ้ จานยาวเพิ่นแรงนี่ เจ้าอย่าแบกผู้เดียวได้โอ้แบกผู้เดียวก็ได้โอ้ยโอ้สุดยอดอีหลี ปาด ค่อยๆได้มันสิทับตีนเจ้าของเด้ เออ ลงทางบันไดอ้ายลงทางบันไดอย่าไปลงทางนี้มันสูง เออ เอาไปพู้นติหม้องมันเปลี่ยนเออนั่นแหล้ว เออ โอ้ แรงเว้ย ขนาดบ่ทันกินเดะนี่ กินมันสิบ่แรงกว่านี้บ่แล่นด่องๆ ว่าสิหาซื้อใบกระท่อมอยู่3มื้อยังบ่ทันได้อยู่ครับใบกระท่อม พลังใบเด้อครับโอ้ คันพลังใบนี่เฮ็ดยามมื้อแลงบ่ได้ครับต้องเฮ็ดยามคืนโอ้ต้องเฮ็ดยามอั่นกลางวัน จึงมีแดด อย่างดีๆดีๆ โอ้โอ้ แข็งแรง เอาออกมาของเรา ตัวใดเฮา พอเอาปลดเลยสาก ซ้ำเฮาดีด เพราะว่าเฮาสิได้กินเรียบร้อยแล้ว บ่ซื้อจักเที่ยมีแต่เว้า <laughs> เสียงกลางครับ เสียงกลางใส่ฟิวครับอเมเจอร์ของเฮียซงครับผม ทางระบาย ทางระบายครับ
ไม่แค่นี้เนาะ
แม่งจะพูด
คิวห่างเอาไฟให้โอนไปฟังมัน เมื่อเรา เอาไฟสีกลางไปก่อน โอเคครับ
อ้ายจะกินหยังนี่
หวานครับ
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
โอ้บ่แม่นน้ำตูมตัว
บอครับแม่นครับ
เออใครอยู่ครับ ว่ามัน ยังอยู่ข้างนึงครับ <coughs> เก็บฉากเก็บจอลงเบิดนะครับ ใหญ่หมอง เจ้าเอาแอบข้านเขาเลยที่คือ
ว่าเดี๋ยวจะเอา
เออ พอออกจากข้านครับเพิ่นสิซักเพิ่นสิเอาข้านไฟลงถอดไฟ <coughs> อุปกรณ์พวกไฟพวกเครื่องเสียงเก็บเข้าในเบิดครับ จัดเตรียมทางในเขา อู้เจ้าคือเฮ็ดได้อู้ อู้ผู้เดียวเลยอาจารย์เพชร อู้เก่งเว้ย แข็งแรง เดี๋ยวเอาเฮ็ดอ้ายแล้วสิซื้ออำนวยสู่กิน บ่ซื้อจักเที่ย ตั๋วเพิ่นซื้อครับตั๋ว กำลังใจเพิ่นซื้อแต่ว่าซื้อบ่ซื้อดอก <laughs> ซื้ออยู่ยามเฮ็ดเวียกแล้วพุ่นน่ะ เอา ทางนี้เก่งบ่เอา อู้ จับไว้จับไว้ติ ครับเจอกันครับพ่อเจอกัน
เขาค้าง
เออ โอ้ สุดยอดครับ มื้อนี้ก็จบคลิปนี้ก่อนนะครับเด้อ ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดข่า กดขิง กดหัวจิงไคบ่ หัวจิงไคเขาเอิ้นน่ะ ตะไคร้ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ
กดคู่แนวเนาะ
กดให้นำแน่ ติดตามช่อง
ข้าวคั่ว หอมแดงกระเทียม
จารจ่อย แชแนลครับผม ช่องใหม่ครับ บ่หล่อบ่เหลากะกดหัวใจ กดไลค์ให้แหน่นะครับเด้อ สวัสดีครับ